สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ เราเลยออกนอกเมืองมาที่ห้างYAOHANนะคะ เป็นห้างศูนย์รวมของสินค้าญี่ปุ่นนะคะ ที่นี่มีอาหาร แล้วก็มีช้อปปิ้ง มีสินค้าขายในซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะเลยอะค่ะ เป็นของญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ไอศครีมอร่อยมากเลยนะคะ ชาเขียวค่ะ ถ้วยละ 8 เหรียญกว่าๆนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ว่าจะกินที่เมืองไทย แต่ก็ไม่ได้กิน อันนี้เป็นโมจินะคะ อร่อยค่ะ ถ้ากล่องใหญ่ก็กล่องละประมาณ 1,300 1,400 กล่องหีบห่อน่ารักเชียวค่ะ ก็มีสินค้าญี่ปุ่นนะคะ มีให้ลองชิมด้วยนะคะ มีเนื้อปลาขายนะคะ แล่กันสดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สดมาก เป็นทูน่านะคะ เราเข้ามาในนี้นะคะ มาหาโฟมล้างหน้านะคะ สินค้าเยอะมากค่ะ เลือกไม่ถูกเลย เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ
โฟมล้างหน้า
นี่ค่ะ เราได้ขวดนี้มา เขาเขียนว่าเป็น number one ของญี่ปุ่น ลองมาใช้ดูนะคะ มีขนมญี่ปุ่นนะคะ อันนี้บางอย่างบ้านเราก็มีนะคะ อันนี้นะคะ ทาโกยากิ เป็น snack ด้วย อันนี้พวกสาเกค่ะ ก็ลองซื้อมาอย่างละขวด อย่างละขวด สีสวยนะคะ เราก็ได้ของกลับมาบ้านนะคะ คาวดี้ กล่องเนี้ยอร่อยมากเลยค่ะ มันฝรั่ง ชาเขียว แล้วก็กุริโกะ อันนี้รสพริกนะคะ ครั้งหน้าเราจะไปกินอะไรกัน เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ